สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนันท์ บูรัมย์ รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งศูนย์แปดห้าห้าศูนย์สี่หนึ่ง จากคณะสังคมศาสตร์ วันนี้นะคะฉันจะมาพูดถึงวิธีการช่วยลดโลกร้อนหรือว่าโลกเดือดนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะ เกิดจากการใช้พลังงานแล้วก็การปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากเกินไป ซึ่งพวกเราสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ ในชีวิตประจำวันก็คือการเริ่มจากการประหยัดไฟ เช่นการปิดไฟ ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้ เลิกการใช้ขนส่งสาธารณะ เดินหรือว่าปั่นจักรยานแทนการใช้รถยนต์ เพื่อเป็นการช่วยลดควันจากก๊าซคาร์บอน และการลดใช้ถุงพลาสติก เปลี่ยนมาเป็นการใช้ถุงผ้า หรือว่าการใช้ขวดน้ำส่วนตัว และที่สำคัญเลยนะคะก็คือการปลูกต้นไม้ ซึ่งก็ปลูกเท่าที่เราทำได้นะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เป็นอย่างดี และการทานอาหารให้หมด เพราะจะไม่ให้เกิด waste food นะคะ ถ้าพวกเราทำอย่างนี้ในชีวิตประจำวันทุกวันนะคะ ก็จะเป็นการช่วยในส่วนนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ